อ่ะสวัสดีครับนักเรียน หลังจากครั้งที่แล้วนะครับครูครูสอนสมการใช่ไหมสมการเลขชี้กำลังใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนอ่ะสมการเลขชี้กำลังเนาะ เอาสมการครูก็บอกไปแล้วนะครับว่า มันจะต้องเชื่อมด้วยเครื่องหมายอื่นที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ นั่นก็คือมีอะไรบ้าง ก็จะมี มากกว่าน้อยกว่า น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ หรือไม่เท่ากับนั่นเองโอเคนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า วิธีทำก็เหมือนกันกับ เมื่อวานนั่นแหละ เมื่อวานเราทำไงครับทำฐานให้เท่ากัน และตัดฐานทิ้งจับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าอาสมการเนี่ยจะมีข้อแม้อยู่นิดนึงครับ เนื่องจากว่าอาสมการเนี่ย ได้เลยครับ มันจะต้องคำนึงถึง เอ่อ คำนึง ถึง ฟังก์ชันเพิ่ม จะว่ายังไงดี เออ ฟังก์ชันเพิ่มมาแล้ว ฟังก์ชันลด นะครับ มันจะเป็น exponential อ่ะเนาะ มันจะคำนึงว่ามันเป็นเพิ่มหรือมันเป็นลด โอเคไหมครับ เพิ่มกับลดดูยังไง เอาฟัง เดี๋ยวนิยาม expo นะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ครับ นักเรียนก็คือ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า นิยามเนาะ มันจะบอกว่า a เนี่ย ฐานนะครับ นี่คือฐานนะ ฐาน ฐานจะต้องมากกว่าศูนย์และฐานจะต้องไม่เท่ากับหนึ่ง นั่นแสดงว่า นั่นแสดงว่ามันมีสองช่วงครับ มันจะมีอยู่สองช่วงก็คืออะไร ช่วงที่หนึ่งก็คือแบบนี้ สมมุติว่ามีเส้นจำนวนแบบนี้ ศูนย์อยู่นี่ใช่ไหมศูนย์หนึ่งอยู่นี่ แสดงว่าช่วงที่หนึ่งอะครับ มันจะเป็นช่วงนี้ ก็คือมากกว่าศูนย์แต่ไม่เท่ากับหนึ่ง กับช่วงที่สองคือคำว่ามากกว่าศูนย์เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ เป็นสองเป็นสามเป็นสี่ก็ได้ แต่ห้ามเป็นหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็จะโปร่งที่ศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่สองจะเป็นตั้งแต่หนึ่งถึง infinity นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ครับคือศูนย์จุดกว่า ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งก็คือศูนย์จุดกว่าๆครับ เช่นหนึ่งส่วนสองแบบเนี้ย ศูนย์จุดห้า อะไรแบบเนี้ย พวกนี้ครับ แบบนี้เรียกฟังก์ชันลดครับ ลด แต่ถ้าเป็นช่วงแบบเนี้ย หนึ่งจุดห้า อะไรแบบเนี้ยสอง สาม อะไรแบบเนี้ย แบบนี้จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มนะครับ เพิ่มนะอันนี้ สรุปคือถ้าฐานเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเพิ่ม แต่ถ้าฐานมันน้อยกว่าหนึ่งมันจะเป็นลด ทีนี้เขาก็เลยให้ทำแบบนี้ครับ หรือเราดูง่ายๆนักเรียนครับ เรื่องนี้ ถ้าฐานมันยิ่งน้อยอ่ะ ยกกำลังเยอะๆอ่ะ ค่ามันจะเป็นไง อ่ะ เดี๋ยวคุณยกตัวอย่างให้ดู เช่น ไหนดีวะ เช่นตัวนี้ มาดู เป็นมือนะครับ เช่นครูบอกว่า หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังสองอ่ะดูได้หนึ่งส่วนสี่ใช่ไหมครับ ถ้ายกกำลังสาม อ่ะได้หนึ่งส่วนแปดคือศูนย์จุดหนึ่งห้าใช่ไหมถ้ายกกำลังสี่ ได้ศูนย์จุดศูนย์หกสองห้าสังเกตไหมเมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าแล้วมาศูนย์จุดศูนย์หกสองห้าค่าเป็นไงค่ามันลดลงใช่ไหมครับแสดงว่าไอ้ที่เป็นฟังก์ชันลดเนี่ย ยิ่งค่ามันมากอ่ะ เอ้ยยิ่งยกกำลังมากๆอ่ะค่ามันยิ่งน้อย โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ สองยกกำลัง สองยกกำลังสองแบบนี้ได้สี่เห็นไหม แต่ถ้ามันเป็นสองยกกำลังหกแบบนี้ มันก็ได้หกสิบสี่เห็นไหมค่ามันเพิ่มขึ้นอ่ะสองยกกำลังสองแล้วไปสองยกกำลังสามก็ได้ สองกำลังสองได้สี่ใช่ไหมสองกำลังสามได้แปดสองกำลังสี่ได้สิบหกเห็นไหมครับค่ามันจะมากขึ้นถ้ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ก็คือฐานเนี่ย ฐานมันมากกว่าหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ยกกำลังยิ่งมากค่ายิ่งมากแต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันลดครับ เช่นศูนย์จุดอะไรแบบนี้ ศูนย์จุดสองแบบนี้ยกกำลังสองแบบนี้ อ่ะได้ศูนย์จุดศูนย์สี่ใช่ไหมแต่ถ้ายกกำลังสามครับ ได้ศูนย์จุดศูนย์แปดเห็นไหมครับ เมื่อกี้ศูนย์เมื่อกี้ศูนย์จุดอะไรนะ อ่ะยกกำลังสามยกกำลังสองเนาะ ศูนย์จุดศูนย์สี่นะ มีศูนย์ตัวเดียวนะครับ ทีนี้ถ้ายกกำลังสาม จะมีศูนย์เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์สองตัวเห็นไหมครับค่าจะน้อยลงแสดงว่าถ้าเป็นฟังก์ชันลดยิ่ง ยิ่งกำลังมากค่ายิ่งลดแต่ถ้าเป็นฟังก์ชันเพิ่มยิ่งกำลังมากค่าก็ยิ่งมากนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนี่ เรามาดูนี่นะครับ เอออะไรดี ทีนี้เหมือนข้อนี้ครับเขาบอกว่าจงแก้อสมการครับนักเรียน จงแก้อสมการอ่ะเดี๋ยวคุณยกตัวอย่างก่อนเนาะเช่นเมื่อกี้หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองเนี่ย มันจะต้องเป็นไง ฟังก์ชันลดใช่ไหมยกกำลังน้อยเนี่ยค่าจะมากใช่ไหมกับอีกอันหนึ่งหนึ่งส่วนสองยกกำลังสามแบบนี้ แสดงว่าค่าไหนมากกว่าแสดงยกกำลังสองจะมากกว่า เข้าใจไหมยกกำลังสองจะมากกว่านะครับ เพราะว่าฟังก์ชันลดยิ่งยกกำลังน้อยอ่ะค่ายิ่งมากยิ่งยกกำลังมากค่ายิ่งน้อย ทีนี้เราก็มาดูตัวนี้ครับ เขาบอกว่าหนึ่งส่วนสองยกกำลัง x บวกหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลังสาม นั่นเองครับข้อเนี้ย จำเลยนะถ้ามันเป็นฟังก์ชันลด ถ้ามันเป็นฟังก์ชันลดนะครับ การที่เราจะตัดฐานทิ้งได้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายกลับ โอเคไหมครับจาก น้อยกว่าเท่ากับจะถูกเปลี่ยนมาเป็นมากกว่าเท่ากับแบบนี้ จำนะครับถ้าฟังก์ชันลด ค่าจะต้องถูกเปลี่ยนนะครับ ก็จะกลายเป็นไอ้เครื่องหมายจะต้องถูกเปลี่ยนกลายเป็น x บวกหนึ่งมากกว่าเท่ากับสามย้ายข้างก็จะเหลือ x มากกว่าเท่ากับสองแบบนี้นะ โอเค ซึ่ง x มากกว่าเท่ากับสองแปลว่าอะไรครับ ถ้าเราวาดเส้นจำนวนสองอยู่นี่ใช่ไหมครับ มากกว่าเอาทางไหน มากกว่าเท่ากับเป็นทึบนะครับ มีเท่ากับใส่ทึบ ถ้ามีมากกว่าเฉยๆหรือน้อยกว่าเฉยๆให้ใส่โปร่งนะครับ ทึบแปลว่าเอามันด้วยก็คือมีค่าเท่ากับสองด้วยนะ มากกว่าให้เอาแดนแดนขวา แต่ถ้าน้อยกว่าให้เอาแดนลบนะครับ ซึ่งข้อนี้เป็นมากกว่าก็เลยเอาแดนขวา เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเอาสองด้วยก็เลยปิดสองถึงไปเรื่อยๆก็ infinity ครับ โอเคเนาะทีนี้มาดูข้อนี้ครับเอาข้อนี้นะ ข้อนี้นักเรียนดู root สาม root สามคือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง หนึ่งจุดเจ็ดสามสองแปลว่าค่าเกินหนึ่งซึ่งมันก็คือฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหม ถ้าฟังก์ชันเพิ่มเนี่ยค่ายิ่งมากก็ต้องยิ่งมากไปด้วย ถ้าฟังก์ชันเพิ่มจะไม่เปลี่ยนเครื่องหมายฟังนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มจะไม่เปลี่ยนเครื่องหมาย ตัดฐานทิ้งได้เลย และจับข้างบนมาใส่เครื่องหมายเดิมครับ ต่างกันกับเมื่อกี้นะ ถ้าเป็นฟังก์ชันลดให้กลับเครื่องหมาย ทีนี้ก็จะได้อะไรครับ ตัดตัวนี้ทิ้งเนาะ ไม่กลับเครื่องหมายก็จะได้ x ลบสี่มากกว่า สาม x ย้ายข้างใช่ไหมครับ ย้าย x มานี่ก็จะเหลือ สอง x ตัวนี้ก็เป็นลบสี่ทีนี้ย้ายสองไปหารนะลบสี่หารสองได้ลบสองครับ แสดงว่ามันคือลบสองมากกว่า x ถ้าเราเปลี่ยนใหม่มันก็ต้องเป็นอะไรครับ x น้อยกว่าลบสองนั่นเอง คือพลิกกลับเฉยๆพลิกเครื่องหมายกลับนะครับ แปลว่าแบบนี้อ่ะว่าเส้นจำนวนอยู่นี่ลบสองอยู่นี่ น้อยกว่าเฉยๆไม่เท่ากับ แสดงว่าเป็นโปร่งครับ น้อยกว่าเอาแดนซ้ายหรือเอาแดนขวา แดนซ้ายครับ นี่ก็ตอบแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอบถ้าสุดท้ายน้อยสุดๆก็คือลบ infinity มาจนถึงลบสองเปิดหรือปิดครับ ปิดนั่นเองครับเอ้ยเปิดนั่นเองครับ เพราะมันไม่เอาสองนะ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้นักเรียนสังเกตว่ามันคือสามส่วนสองกับสองส่วนสามฐานไม่เท่ากัน เราจะต้องทำฐานให้มันเท่ากันก่อน ซึ่งมันก็ทำเหมือนกับเทคนิคเมื่อวานไงครูบอกไปแล้ว ถ้าอยากให้ฐานเท่ากันเนี่ยทำไงครับ ตอนนี้มันยกกำลังหนึ่งอยู่ใช่ไหมอ่ะตัวนี้ยกกำลังหนึ่งตัวนี้ก็ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมอยากทำให้เท่ากันก็ต้องสลับบนกับล่างลงมาใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสี่ลบ x กำลังสองน้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่าตัวนี้เป็นอะไรครับสามยกกำลังลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังลบหนึ่งแบบนี้ทั้งหมดยกกำลังสาม x แบบนี้ครับ โอเคไหมทีนี้เราจะดีดลบหนึ่งออกข้างนอกเนาะมันก็จะกลายเป็นสามส่วนสองยกกำลังสี่ลบ x กำลังสองน้อยกว่าแป๊บนึงครับ น้อยกว่า เอ่อ สอง ไม่ใช่สิ น้อยกว่าสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง สาม เอ็กซ์ แบบเนี้ย โอเคไหม ทีนี้ครับ ก็จะกลายเป็นสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสี่ลบ x กำลังสอง น้อยกว่า ตัวนี้คูณกันครับ ก็จะกลายเป็นสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง ลบ สาม เอ็กซ์ นักเรียนครับ เนื่องจากว่าสามส่วนสองเนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมสามหารสองได้ หนึ่งจุดห้า แสดงว่าเกินหนึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เครื่องหมายต้องกลับไหมครับ ฟังก์ชันเพิ่มเครื่องหมายไม่กลับนะครับ เพราะฉะนั้นก็เขียนเหมือนเดิม ตัดฐานทิ้ง สี่ลบ x กำลังสองน้อยกว่าลบ สาม เอ็กซ์ เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็ย้าย ย้ายข้างมาใช่ไหมย้ายข้างมาเนาะ ย้ายตัวนี้มาทางนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์น้อยกว่า x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ทันไหมครับ ย้ายมาเลยนะ ย้ายตัวนี้มาด้วยนะครับ ทีนี้ พอเป็นแบบนี้ ให้แยกสองวงเล็บครับ x x อะไรคูณกันได้สี่ลบกันได้สามก็คือสี่กับหนึ่งเนาะ ทีนี้ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบ แสดงว่าตัวมากตอบตามตรงกลาง ตัวน้อยจะตอบตรงข้ามแบบนี้ครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะได้มาเหมือนเขา แต่ว่าของเขาเนี่ยเขาจะทำไงครับพลิกกลับนะครับพลิกกลับอีกรอบนึง มันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็น x บวก x ลบสี่คูณกับ x บวกหนึ่งและเครื่องหมายจะเปลี่ยนมาเป็นมากกว่าศูนย์ครับ แบบนี้เนาะ ทีนี้นักเรียนต้องจำนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เป็นลบเนี่ยให้ตอบบวกครับ เป็นลบให้ตอบบวกก็คือสี่ กับเป็นลบเป็นบวกตอบลบก็คือลบหนึ่ง คำตอบจะเป็นสี่กับลบหนึ่งเวลาวาดเส้นจำนวนจะต้องวาดอย่างนี้ครับ วาดเป็นสองช่วงก็คือ ลบหนึ่งกับสี่แบบนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสองวงเล็บแบบนี้เทคนิคคือให้ใส่บวกลบบวกแบบนี้นะครับ แล้ว มากกว่าใช่ไหมดูเครื่องหมายมากกว่า มากกว่าให้เอาแดนบวก แต่ถ้าน้อยกว่าเอาแดนลบ แสดงว่ามันก็ต้องเอาแดนนี้กับแดนนี้ทำไมต้องเป็นโปร่ง เพราะว่ามากกว่าเฉยๆไม่มีเท่ากับคำตอบต้องตอบเป็นสองช่วงคืออะไรครับลบ infinity ถึงลบหนึ่งเปิด union นะครับ เพราะมีสองช่วงต้องเอาไปรวมกับช่วงที่สองคือเปิดสี่ถึง infinity ครับ แบบนี้ครับ โอเคนะนักเรียน ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้ พอได้ไหมครับเนี่ย สรุปคือ สรุปคือนะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันลด ทำฐานเท่ากันแล้วเปลี่ยนเครื่องหมาย ก็คืออยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ แต่ไม่เกินหนึ่งนะครับ คือศูนย์จุดกว่าๆแต่ถ้าเกิดมากกว่าหนึ่งแปลว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย โอเคไหม แล้วมาวาดเส้นจำนวนนะครับ เรื่องนี้ต้องวาดเส้นจำนวนนะ เพราะคำตอบมันมีเยอะมากมายเลยครับ อ่าเหมือนข้อนี้ ยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งครับสองยกกำลัง x น้อยกว่าสี่ มันต้องทำให้ฐานเดียวกันก็คือสองกำลัง x น้อยกว่าสองกำลังสองฐานเท่ากันแล้วสองเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด มันมากกว่าหนึ่งใช่ไหมสองเนี่ยแปลว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตัดฐานทิ้งเครื่องหมายไม่เปลี่ยนก็กลายเป็น x น้อยกว่าสองทีนี้ก็ว่าเส้นจำนวนสองอยู่นี่น้อยกว่าเป็นโปร่งใช่ไหมครับเอาทางซ้ายนี่เพราะฉะนั้นก็ตอบลบ infinity ถึงเอ่อเปิดสองครับแค่นี้เองนะไปทำเองนะครับทีนี้การบ้านนะเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเมื่อวานเลยแต่ว่าครูจะให้ทำข้อที่ดูแล้วมันน่าจะง่ายหน่อยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเปลี่ยนเป็นสามยกกำลังลบหนึ่งเอ่อเปลี่ยนเป็นสามยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะว่าอะไรอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองใช่ไหมข้างบนอยู่ข้างในข้างล่างอยู่ข้างนอกฐานมันจะเท่ากันแล้วตัดฐานทิ้งนะครับให้ทำข้อสองนะแล้วก็ทำข้อสามข้อสามข้อสามต้องเปลี่ยนสิบหกให้เป็นฐานสองนะครับอืมทำข้อเจ็ดครับเอาแค่นี้สองสามเจ็ดนะครับสองสามเจ็ดนะแล้วก็ทีนี้ โอเน็ต โอเน็ต มีสองข้อให้ทำข้อสองกับข้อสามแปลว่าวันนี้การบ้านห้าข้อนะครับนักเรียนวันนี้การบ้านห้าข้อคืออันเนี้ยเราจะจบแล้วนะจบเลขยกกำลังแล้วนะทีนี้สัปดาห์หน้าครูจะสอบโอเคไหมครับสัปดาห์หน้าครูจะสอบเรื่องเลขยกกำลังให้เรากลับไปดูคลิปทุกอย่างนะหรือไปดูการบ้านตัวเองนะครับครูจะออกเลขยกกำลังประมาณสิบข้อประมาณนี้หรืออาจจะยี่สิบข้อสิบห้าข้อแล้วแต่ครูก็จะเป็นข้อสอบแบบช้อยนะครับก็มาทบทวนตัวเองดีๆนะจนถึงออกจนถึงอาสมการเนี่ยนะโอเคประมาณนี้นะครับสอบเก็บคะแนนถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับสำหรับวันวันนี้ไว้แค่นี้นะครับขอบใจนักเรียนที่ดูจนจบจบคลิปนะครับสวัสดีครับ